สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า นี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุเนาะ มื้อนี้แม่กุ้งก็จะมาพาพี่ๆน้องๆมายกสะดุ้งพี่น้อง ยกสะดุ้งยามแลง หลังจากที่สามีเพิ่นเฮ็ดสะดุ้งเสร็จแล้ว ก็ทำการยกเนาะ ยกได้สองมื้อแล้วพี่น้อง ก็พอได้อยู่พอได้กินพี่น้อง บ่ได้หลายดอก ช่วงปลาออกก็ประมาณ 4 โมง 5 โมงแลง ตอนนี้ก็ที่อัดคลิปอยู่นี่ก็ประมาณ 4-5 โมงแลงเนาะพี่น้องเนาะ ปลาน่าจะช่วงหัวค่ำเพิ่นจะลงดีพี่น้อง ก็ยกสะดุ้งเนาะ ยกไปเรื่อยๆพี่น้อง การยกสะดุ้งนี่ก็ต้องใช้ความอดทนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าการที่สิยกแต่ละเทื่อนี่ มันก็บ่ได้ทุกเทื่อพี่น้อง บางเทื่อเฮายกสี่เทื่อห้าเทื่อก็บ่ได้ปลาเนาะพี่น้องเนาะ ได้แหน่ก็เทื่อละโตสองโตก็ต้องสะสม ถ้ายามเทื่อเดียว ยามมื้อเช้า ก็ค่อยมาเบิ่งว่าเพิ่นสิได้หลายได้น้อย ได้ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องใช้ความอดทนนี่ล่ะเขาเอิ้น วิถีชาวบ้าน วิถีชนบท หาอยู่หากิน ผู้ใดที่มีที่อยู่อาศัยใกล้ห้วยปลาหางแบบนี้ ห้วยน้ำแบบนี้ก็ เขาเจ้าก็สิเฮ็ดสะดุ้งใหญ่แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ยามมื้อนี้ก็ยกขึ้นมา ก็ได้เทื่อละโตสองโตพี่น้อง สะสมลงข้อง ข้องเพิ่นก็จะอยู่ข้างใต้ เห็นอยู่บ่ ปากน้อยๆกระโดดลงข้อง นี่ก็อีสานบ้านเฮา ทางพุ้นเพิ่นก็ยกสะดุ้งคือกันพี่น้อง แต่ว่าจะเป็นสะดุ้งซิ่งเนาะ สะดุ้งซิ่งนี่ก็ใช้ความอดทนคือกันพี่น้อง ซามสิได้ ยกขึ้นมา บางเทื่อก็ได้ บางเทื่อก็บ่ได้เนาะ โตสองโตก็สะสมคือกันพี่น้อง ต้องใช้ความอดทน วิถีชาวบ้าน วิถีชนบทเฮาก็ประมาณนี้ล่ะ พอได้อยากได้กินเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ทำการยกไปเรื่อยๆพี่น้อง พุ้นละ มื้ออื่นเช้าพุ้นละ เฮาค่อยสิยามเทื่อเดียวเนาะ พายเรือลงไปปลดข้อง สะสมไปเรื่อยๆพี่น้อง อยู่กับความอดทนของเฮา มื้อนี้ก็บ่ได้หลายปานใดพี่น้อง พอได้อยากได้กิน พอได้อยากได้กิน ได้ปิ้งสู่ลูกสู่เต้ากิน คันชอบคลิป ฝากกดไลค์ กดติดตาม ให้ช่องนิภาพร จันทเกตุด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ